มาสี่จ่ายสามบุฟเฟ่ซูชิฟัวกราไม่อั้นตกคนละ หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ด
กินได้ตั้งแต่หกโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม
ที่โรงแรม ดิ เอมเมอรัลด์ ดินแดงบุฟเฟ่อาหารนานาชาติที่โด่งดังเรื่องซูชิฟัวกรา
เป็น เสิร์ฟฟัวกราให้ชิ้นหนาๆเลย
burn ไฟมาแบบหอมๆราดกับซอสเทอริยากิ
มัน creamy นุ่มละลายมาก
และตลอดเดือนพฤษภาคมปี หกแปด นี้นอกจากโปรมาสี่จ่ายสามก็ยังมีเมนูพิเศษอย่างทูน่า
สาม
bluefin ที่ส่งตรงจากญี่ปุ่นเสิร์ฟให้ชิมตลอดทั้งเดือน
ไขกระดูกปลาแบบนี้จะได้กินเฉพาะวันที่เขามีโชว์แล่ปลาเท่านั้นนะ
อยากรู้ว่าแล่ปลาวันไหนบ้างให้สอบถามทางโรงแรมได้และนอกจากนี้ก็ยังมีซาซิมิและซูชิเสิร์ฟแบบไม่อั้น
เลย ลายอาหารญี่ปุ่นเขายืนหนึ่งอยู่แล้วโรงแรมเนี้ย
และสายซีฟู้ดก็ต้องมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้ มีทั้งเสิร์ฟแบบ on ice อย่างหอยนางรมสดๆ
สดขนาดนี้ต้องกินสักยี่สิบตัว
หรือจะแบบเสิร์ฟร้อนทั้งนึ่งและเผาหรือทำเป็นเทปันยากิ
อยากกินแบบไหนมีให้เลือกทุกแบบอะ
หรือจะมา station อาหารฝรั่งเมนูพาสต้าสปาเกตตี้ที่นี่ทำแบบสดใหม่จานต่อจาน
ทั้ง รอบนี้มากินเขาปรับปรุงรสชาติให้เข้มข้นขึ้นด้วยนะ
และที่ขาดไม่ได้คืออาหารไทย ได้ลองส้มตำยำข้าวต้มปลากระพงและขาหมูต้นฉบับของ The Emerald อย่าเพิ่งกินจนอิ่มไปอยากให้เผื่อท้องกับโซนขนมด้วย โดยเฉพาะโซนเบเกอรี่ต้องจัดช็อกโกแลตมูสให้ครบ สิบ ถ้วยก่อน ขอย้ำโปรมาสี่จ่ายสามหมดสิ้นเดือนพฤษภาคมปี หกแปด เท่านั้น รายละเอียดการจองอยู่ในคอมเมนต์